สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้มาอยู่ที่ ที่ดินนะครับ อยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเนื้อที่ ที่ดินที่ ท่าน คุณแม่นะครับได้ ซื้อไว้นะครับ นานแล้วล่ะครับ ก็ ทีแรกกะว่าจะมา จะซื้อทำเป็น ห้องพักเป็นบ้านเช่านะครับ ก็ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนครับ บ่มีงบครับ <laughs> ก็ เลย ประกาศขายนะครับ ก็น่าจะ หลายปีแล้วล่ะครับ ก็เป็นที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่นะครับ ติดกับถนน เส้นกลางเมืองเลยนะครับ เส้นกลางเมืองไอ้ อำเภอสมเด็จเลยนะครับ จากตรงที่ดินตรงนี้นะครับ จาก ที่นี่ ไปตัวอำเภอก็ไม่ถึงกิโลนะครับผม ซ้ำมาติด กับ เมืองเลยล่ะครับ ห่างจาก โรงพยาบาลอำเภอสมเด็จประมาณ 500 เมตรนะครับ 400-500 เมตรนะครับ ห่างจากตัวไอ้ถนนเลย นะครับ ถนนกาฬสินธุ์สกลนครสมเด็จ ภูพาน น่าจะ 300 เมตรได้นะครับ แค่นี้มองดูเห็นวิวภูพานด้วยนะครับพูด เห็นภูพาน ถ้าเกิดมาทำบ้านนี่เฮ็ดบ้านคือเพิ่นนี่โอ้ยนี่ เลยแบบ ลมเย็นเลย มันอยู่ บนเนินพอดีนะครับ เป็นเนื้อที่ที่อยู่ บนสันเนินพอดีเลย นะครับ ก็ เหมาะครับลมเย็นสวยๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหา ที่ดินนะครับ สวยๆ สักแปลงนี้ ถมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถม <coughs> ถมขึ้นมา แต่ก่อนมัน เตี้ยๆคือเพิ่นนั่นแหละครับ ถมมา 400-500 รถละ <laughs> นะครับเบิดหลายบาท ก็ สำหรับท่านใดที่จะมา สนใจอยากมาซื้ออยากมาอยู่ก็บ่ได้ถมอีกหลายครับเลย ครับหรือว่าบ่ถมเลยก็ได้เพราะมันอยู่เนินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าถมขึ้นอีกสัก 10-20 เซนจะพอดีนะครับให้มันสูงกว่าถนนไว้จักหน่อยหนึ่ง นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เพิ่นก็ถมขึ้นสูงแล้วโอ้หม่องนี้มันก็ถมขึ้นสูงแล้ว นะครับนี่ น่าจะสูงขึ้นอีกเป็นเกือบเมตรเลย ที่ก็เนื้อที่ก็ถึงบ้านหลังนู้นเลยนะครับนี่ ฮอดบ้านหลังนี้เลย นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่ อยู่แถวแถวจังหวัด กาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จหรือว่าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อยาก มีได้ที่หรือว่าท่าน ใดที่อยากซื้อไว้นะครับ ไม่แต่ กินกำไรก็ น่าสิดีอยู่ครับนะครับผู้ใดมีทุนมี เงินทุนหลายนะครับผม ก็ ซื้อไว้ไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ ของผมก็ บ่มีทุนครับนะครับก็กำลังหาทุน ว่าสิเฮ็ดหาโปรเจกต์ อื่นนะครับทีแรกว่าจะ สร้างทำเป็นหอพักตรงนี้มีหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านใกล้ๆนี่ เป็นหมู่บ้านเลยนะครับตอนนี้กำลังเจริญมากเลย นะฝั่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านมีร้านมี รีสอร์ท มีร้าน เหล้าร้านกับข้าวอย่างใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ ตอนผมมาซื้อเนี่ยไม่มีบ้านเลยนะครับอยู่ตรงนี้ไม่มีมีหลังนี้นะครับมีหลังนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ แต่ก่อนก็ ไม่มีนะครับนี่กำลังสร้างกันอีกแล้วนะครับ ง่ายๆว่าตอนนี้ก็ เหมาะเลยนะครับผมตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยลงไปอีกประมาณ100 เมตรนะครับ เป็นหมู่บ้าน คือว่าจังไดวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมสำหรับ ท่านใดที่กำลัง หาที่ดินนะครับก็ ติดต่อสอบถามผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับ 083-454-4565 ครับตอนนี้เพิ่งกลับมาเนี่ยกำลังมาเบิ่งอยู่เจ้าหนึ่งนะครับ รถเพิ่นมานะครับบรรยากาศ แต่ไม่รู้ว่าจะจบไหมนะครับถ้า จบก็ ยังไงเดี๋ยวผมแจ้งนะครับ <laughs> แต่ถ้าไม่จบก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับตอนนั้น ท่านใดหาอยู่นะครับผมก็ ราคาก็3,600,000 บาทนะครับ2 ไร่ 3,600,000 บาท ต่อรองได้นะครับผม นิดหน่อยนะครับก็เรียกว่ากินข้าวคำเดียวเลยครับว่า นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ